มาทำอะไรครับ
มาเรียนร้องเพลงครับ
เราเรียนร้องเพลงครั้งแรกเลยนะคะกับครูก้อย
เรียนปุ๊บร้องเลย
เรียนปุ๊บได้ใช้งาน
เขาไม่ ให้ผมเตรียมตัวเลย
เตอร์ต้องไปออกรายการ The Wall Song เป็นหลังกำแพงเซอร์ไพรส์ป๊าป๊า
สวยเลย
ที่สำคัญยอมไปด้วยอ่ะเอ้ยเป็นการร้องเพลงครั้งแรกในชีวิตต่อหน้าประชาชน
ไม่ปกติร้องไม่เป็นด้วยร้องคนเดียวก็ร้องไม่เป็นนะครับ
เดี๋ยวไปดูกันดีกว่า
เมื่อกี้มีคนแอบเห็นผมเดินออกมา
จริงเหรอ
<laughs> เขาสะดุ้งเลย
จริงดิ
สวยเลย
ว้า
สวัสดีครับ
ยไม่นึกว่าจะเจอ โอ้ยเกือบจะครบทั้งบ้านแล้วนะเนี่ย
ครับ ขาดแม่ครับ
พี่สาว ขาดแม่อะ
ตลกมากเลยอะค่ะครูก้อยวันเมื่อวานเนี้ยโรเตอร์เพิ่งถามหนูว่าถ้าไปเรียนกับครูก้อยอ่ะครูก้อยจะสอนอะไรบ้าง
เออ
ก่อนรายการติดต่อมาเลยนะคะ
เหรอ
แล้วตอนเย็นรายการติดต่อ
ได้เจอแล้ว
ไม่ภายในครึ่งชั่วโมงนะที่ผมถาม
ภายในครึ่งชั่วโมงเหรอ
ใช่แบบเดียวเลยอ่ะ
แล้ว รายการก็โทรมาเลยครับ
เหรอ
งงเลย
ครึ่งชั่วโมงเองเหรอ
ใช่เพราะว่าออกจากบ้านผมก็ถาม
ใช่เพิ่งพูดไปไม่นานเลยอ่ะแล้ว
Destiny โห
ถูกค่ะจริง
โห
Destiny จริงๆ
เห็นไหมเราจ้องคุณมานานแล้วตั้งแต่คอนเสิร์ตแล้ว
เพราะว่าเราก็ไม่เคยคิดว่าเขาอ่ะจะถามขึ้นมาเองว่าถ้ามาเรียนครูก้อยครูก้อยจะสอนอะไรบ้าง
เพราะปกติปฏิเสธไม่ยอมโหย
ใช่ค่ะ
โอ้ยสุดยอดเลยนี่ต้องเป็นแบบ นี่เดี๋ยวจะเล่า
สุดยอดเลย หนูสงสารครูก้อยมากเลย
นี่ ไม่แต่คุณก็ ว่าฟังต้นฉบับเนี่ย คุณก็ฟังคุณพีทพูดก่อนคุณพีทก็บอกเนี่ยนะ ถ้าเป็นผู้หญิงต้องเป็นแพนเค้ก แล้วไงคะถ้าเป็นผู้ชายต้องเป็นจี เพราะอะไรอ่ะเพราะว่าแบบเขาต้องเอาคนที่เกี่ยวข้องกันคุณก็บอกอ๋อเหรอคะบอกว่าพอเปิดเพลงที่เขาไกด์มาเนี่ยเสียงเนี่ยเขาหลอกเราแล้วเสียงผู้หญิง กูก็ไป เห็นไหมเนี่ยเสียงผู้หญิงนะแล้วแพนเค้กมั่วไปด้วยนะ ใช่
เขาคิดไม่ถึงแน่นอนเพราะว่าเขารู้แล้วยังไงเตอร์ก็ไม่ยอมไปออก
ไม่ถึงคิดไม่ถึง
แล้วคุณก็บอกทำไมวันนี้มาคนเดียวปกติบ้านนี้มาเป็นครอบครัวยกแก๊งมาเป็นเซตเขาบอกเนี่ยเขาพาคุณแม่ไปธุระใช่ไหม
รายการ ค่ะ อืม
แล้วก็เนี่ยเดี๋ยวคุณแม่เขาไปรับมีย่าใช่ป่ะ
อืม
แล้วก็พาโรเตอร์พา
โรเตอร์
โรเตอร์ไปเตะบอล แล้วคุณก็บอกว่าเนี่ยแถวเนี้ยไม่ไกลอ๋อค่ะ
คิดกันในรถกับมิย่า จะหลอกป๊าป๊ายังไงดีวะมิย่าเป็นคนคิดว่าบอกป๊าป๊าว่าไปเตะบอลพาเตอร์ไปเตะบอล
ไม่เขาไม่รู้เลยใช่ไหม
ไม่รู้เลยแล้วเขาไม่เคยคิดว่าเตอร์จะไป
เตอร์ร้องได้คีย์ไม่สูงอะ
ครับผมเป็นคนเสียงแบบสูงไม่ค่อยดีไม่ได้ดีครับ
เออไม่เป็นไรลองไป
เสียงต่ำ
นี่มาเร็วเดี๋ยวรีบมาเปิดเพลงร้องใช่ป่ะแล้วอีกแล้วพอร้องแล้วเดี๋ยวครูก็จะดูว่า
ครับ
อันไหนที่ต้องปรับแล้วก็มา warm กันแต่ตอนนี้ให้ร้องท่อนของเราก่อนเตอร์เดี๋ยวให้เตอร์ร้อง
ได้ครับ มี trick ให้ผมไหมครับผมไม่รู้อะไรเลย
มีหมดเลย
น่าจะได้พ่อเต็มๆเลยครับ
ใช่โอ้ย
ผมร้องไม่เป็น
ไม่หรอกเตอร์ป้าอาการหนัก
เตอร์เป็นคนมีต้นทุนเสียงแหละ
ครับ
น้ำหนักเสียงมีแล้วก็เสียงเพราะ
ครับ
ที่เหลือคือต้องร้องให้เพราะ เท่านั้นเอง ซ้อมให้ พ่อไปเรียบร้อยแล้ว <laughs> หน้าตาไม่ระแคะระคายจีจี แพนเค้กจีแพนเค้กเดี๋ยวอันเนี้ยคุณก็จะแบบสั่ง
ครับ
เอาพ่อกับลูกแล้วคุณก็บอกโอ้ดูสิเราต้องเก็บอาการขนาดไหน
นั่นน่ะสิ
สูงหน่อย
ที่จะเสกประสานงามให้เธอ
สูง
ฉันไม่ใช่คนยิ่งใหญ่ ร่ำรวยใจเงินเร็วร้อนแรง ไม่มีอำนาจใด ประหนึ่งเจ้าชายจะสำแดง ไม่ใช่ผู้วิเศษเป็นเพียงผู้ชายที่ใจมันรักเธอ ไม่มีฤทธิ์เดชมีเพียงหัวใจ ที่ใฝ่เฝ้ารักเธอ
วันนี้เราถ่ายสตู
โอเค
นี่จ้า
วันนี้เราจะต้องอยู่ใน
โอเค
ห้องนี้ถอดได้เลยจ้ะ
นี้
อ๋อโอเค
ส่วนตัวก็คือมีเฉพาะแค่เรา เราจะเป็นคู่ที่สองวันนี้ค่ะ
ค่ะ
ใช่
อ๋อคู่ที่สองที่ขึ้นเวทีใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ใช่
ผมก็ต้องดูแล้วก็แบบเดาคนอื่นด้วยใช่ไหมเอออันนั้นน่าสนุก
ใช่ใช่เราก็จะไปช่วยคู่สุดท้าย
เขาชอบมากเลย
ไปช่วยใบคู่สุดท้าย
ไม่มีสามคู่เหรอ
ใช่
อ๋อ
อันนี้เราจะไปซ้อมคิว
ไปซ้อมคิวแล้วก็ไป
ตื่นเต้นตื่นเต้น ดูไม่ออกเลย
ฮะ
ดูไม่ออกเลยว่าเธอคือใคร
จริงเหรอ ไม่ได้อยู่ฝั่งนี้
โอ้โห <laughs> ร้องเพอมาก
ไม่มีฤทธิ์เดช ไม่มีราชรสเลิศเลอ คนยิ่งใหญ่ ร่ำรวยใจเงินยังร้อนแรง ไม่มีอำนาจใด ประหนึ่งเจ้าชายจะสำแดง รักจะพาแต่เราไปสองคน
โอเคปิดได้ครับให้มันปิดไป พี่สาวผมสอนให้ปิดนี้
ฮัลโหลฮัลโหล หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด หนึ่งสองสามสี่ห้าหก หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
ชอบสุดเลย part เนี้ย
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
เมื่อกี้ไปทำอะไรมาครับ
ไปซ้อมคิวมาครับ
ผมยังหล่ออยู่เลยนะคะ เฮ้ยแต่แสงเมื่อกี้โอเคนะเต้ยยืนตรงนั้นเต้ยหล่ออยู่ ตื่นเต้นป่ะ
ฮะ
ตื่นเต้นไหม แต่ว่าซ้อมคิวจำได้ใช่ไหมเข้าใจใช่ป่ะทีมงานร้องเพราะเชียว
บอกแล้ว
คิดว่าจะจำได้ไหม
จำคนจำผมเลย
แบบหน้ากำแพง
ผมว่าจำไม่ได้
จำไม่ได้100%พี่พีทไม่มีระแคะระคายแม้แต่น้อยเดียวเพราะพี่พีทไม่คิดว่าเตอร์จะมาขนาดไปออกรายการปกติยังอิดออดไม่ยอมไปเลยนี่มาร้องเพลง
เพราะว่าถามคุณแล้วคุณบอกว่า คิดว่าน่าจะจากในซีรีส์มา
ใช่
เอาเลย
ฉันไม่ใช่คนยิ่งใหญ่ ร่ำรวยใจเงินเร็วร้อนแรง ไม่มีอำนาจใด ประหนึ่งเจ้าชายจะสำแดง มีเพียงหัวใจ จะพาเธอผ่านคืนนี้ไปฉันเป็น เพียงผู้ชาย คนนี้ที่มีใจมันรักเธอ
เสร็จแล้วใช่ไหมคู่แรกเสร็จแล้ว ตื่นเต้นนะตื่นเต้นแม่ตื่นเต้น กลัวเพราะพี่จำได้เพราะไม่รู้ว่าเสียงร้องมานี่แบบเป็นโรเตอร์เลยอ่ะ
มาอีกหนึ่งหมายเลขครับหมายเลขสุดท้ายครับมา ผมได้ยินเสียงสายตาที่ว่า มีไหมมีไหมน้องพาวเวลมีไหม
ตื่นเต้นมาก
วันนี้
ตื่นเต้นมาก
ไม่ครับ แค่จะคิดว่าแกล้ง
ผู้ชายคนนี้ชื่อ
<laughs> ตื่นเต้นแทน มือเย็นเลย
กลัวกลัวกลัวพ่อรู้ครับว่า
รอดูว่าพี่พีจะ ไข
อันนี้ไม่ได้เตรียมอะ
ว่า
อ่ะโอเคแค่ลูกซีนนะครับ
พ่อไม่รู้เลย ไม่รู้เลย
เทปครับ
เออไม่ช็อกแน่
ผมพี่พีด้วยนะครับผมพี่นิกกี้ด้วย5 4 3 2
ครับน้องไนกี้พี่พีทพร้อมไหมครับ
พร้อมครับ
พี่พีทฮะ
พร้อมมากครับ
พร้อมไหมฮะเห็นเนื้อไหมครับพี่
เห็นครับผมเห็น ผมเห็นสุกด้วยครับ
โอเคเป็นกำลังใจให้กับทั้งคู่เลยครับพี่
ที่จะเสกประสาทมาให้เธอ ไม่มีฤทธิ์เดช ไม่มีราชรถเลิศเลอ แต่ฉันมีใจพิเศษ ที่พาเธอผ่านคืนนี้ไปฉันเป็น เพียงผู้ชาย คนนี้ที่ใจรักเธอ เป็นเพียงผู้ชายที่ใจมันรักเธอ ไม่มีฤทธิ์เดชมีเพียงหัวใจ ที่ไปเฝ้ารักเธอ ไม่ใช่ผู้วิเศษ เป็นเพียงผู้ชายที่ใจมันรักเธอ ไม่มีฤทธิ์เดชมีเพียงหัวใจ ที่ไปเฝ้ารักเธอ ไม่ใช่ผู้วิเศษเป็นเพียงผู้ชายที่ใจมันรักเธอ ไม่มีฤทธิ์เดชมีเพียงหัวใจที่ไปเฝ้ารักเธอ
ตัวแล้วกันนะมันมีแบบปรากฏการณ์แปลกๆรอบๆตัวภายใน วันที่ผ่านมาจนกระทั่งถึงเช้าวันนี้
เฮ้ย
เออใช่ก็คือแบบ
ไปทาง UFO อีกแล้ว
ไม่ใช่ คือมันมีแบบว่าก็คือลูกชายใช่ไหมอยู่ๆก็ มันมี schedule บางอย่างที่มันเหมือนแบบ มันมี คล้ายความลับบางอย่างเกิดขึ้น แล้วก็มีไทม์ไลน์ที่มันประหลาดประหลาด
ตอบเลยครับ
ก็โอเคสมมติว่ามันจะผิดก็ผิดเลยนะแต่ว่ารู้สึกว่าน่าจะเป็นน้องโรเตอร์
เป็นน้อง ทองเจือ คำตอบสุดท้ายไหมฮะ
สุดท้ายครับผิดไม่เป็นไรครับ
อ้าวต้องมาดูกันครับว่าจะ win หรือจะ fail นะครับเอามา
ดาวเดินฝัน กลางคืนรางหัวใจ ต้องไป ทอดทิ้งใจ รักมาเราสองคน ไม่ใช่ผู้วิเศษ เป็นเพียงผู้ชาย
ถ่ายเสร็จแล้วเป็นไงมั่ง
ก็โอเคครับ
ป้าจับได้อ่ะ ป้าจับได้ไงเมื่อกี้
ไส้อะไร
ป้าจับได้เพราะว่าเสียงโรเตอร์มัน obvious มากเสียง
เตอร์รู้ไหมไส้อะไร เตอร์รู้ไหมไส้อะไร
ใช่ไหม
มัน
ไส้วัวดี
ฟังดูออกมาก
ฮะ
ป้ารู้ได้ไง ป้ามาแล้วป้ารู้ได้ไง
ก็ประกอบพวกรายละเอียดต่างๆ
ก็ไม่คิดหรอว่าเตอร์ไม่มาแน่ๆคือทำไมถึงคิดว่าเตอร์
ก็เมื่อกี้ก็ถึงบอกว่าก็บอกเขาบอกว่าถึงบอกทุกคนว่าตอบผิดก็ไม่เป็นไรไงเพราะว่า มันน่าจะเป็นหนึ่งในล้านมากๆที่เขาจะมาแต่ว่า ดูจากรายละเอียดต่างๆ
เดาได้จากคำใบ้ด้วยป่ะ
คำใบ้สุดท้ายอ่ะพี่ๆ5คนเขาพยายามหลอกอ่ะ
มันบุย
แต่ว่ามันหลอกไม่ได้จริงๆก็ต้องขอบคุณไนกี้ด้วยที่ไนกี้เขา บอกว่าให้ตอบไปเลยผิดก็ไม่เป็นไรซึ่งจริงๆแล้วมันก็เสี่ยงมากนะแต่ก็ลองดูเลย
กินโปรตีน
เอาถ่ายเสร็จหิวกินใหญ่เลย
อืม
โอเคไปตามดูเทปเตอร์นะ
พรุ่งนี้เอง
ใช่กว่าจะอันเนี้ยที่ <laughs> YouTube เราลงอ่ะ เทปเตอร์ออกไปแล้ว
แต่ว่าอันนี้ต้องตัดด่วนมาก Amazing มากนะครับต้องทุกคนต้องเซอร์ไพรส์โคตร
เตอร์จ๋าไม่สนใจเลยหิว <laughs> bye bye เร็ว bye bye
บ๊ายบาย